นมจืดพาสเจอร์ไรซ์ของ M Milk เมจิและก็ Dutch Mill มาดูความแตกต่างครับโค้กดูจากสีแล้วนะเหมือนกันเลยครับ ไม่แตกต่างกันครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันดีกว่า เดี๋ยวลองของ M Milk ก่อนนะครับ หอมกลิ่นนม มวลมันแน่นๆน่ะ อธิบายไม่ถูก เข้มข้นเอาเป็นว่าเข้มข้นแล้วกัน ต่อไปของเมจิครับ ไป อันนี้ก็หอมหอมไปอีกแบบหนึ่งครับ แต่รู้สึกว่าจะอ่อนกว่าของ M Milk นิดหนึ่งครับ ของ Dutch Mill ครับไป เฮ้ยความหอมเขาไม่เหมือนกันนะ Dutch Mill ก็หอมไปอีกแบบหนึ่งโคกสรุปเลยนะ เอาเรื่องกลิ่นก่อนนะครับ กลิ่นเนี่ยจริงๆเขาหอมพอกันทั้ง 3 แบรนด์เลยครับ แต่กลิ่นเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ละแบรนด์นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันแตกต่างกันครับ ความมันความเข้มข้นเนี่ยโคกให้ M Milk เนี่ยมันและเข้มข้นเยอะที่สุดครับรองมาก็จะเป็น Dutch Mill แล้วก็เมจิตามลำดับครับ สุดท้ายเป็นเรื่องความหวานนะครับ จริงๆแล้วนมจืดเนี่ยเขาจะมีน้ำตาลธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ เลยมีความหวานเข้ามานิดนึงครับ ความหวานในโคกให้ M Milk เนี่ยหวานที่สุดครับ แล้วก็ 2 ตัวเนี้ยหวานพอกันครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆชอบกินนมจืดของแบรนด์ไหนเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โค้กด้วยนะครับ